สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสพฐคณิตศาสตร์ ปี 2565 ในระดับชั้นมัธยมศึกษารอบแรก วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 8 นะครับ โอเค ก่อนอื่นขอเกริ่นว่าข้อนี้ครับ ไม่ได้มีคำตอบที่สวยนะครับ หรือถ้าจะต้องการคำตอบที่สวยเนี่ยต้องปรับโจทย์นิดนึงนะ หรือไม่เข้าใจ โกของคนออกข้อสอบเหมือนกันว่าเขาต้องการคำตอบที่สวยหรือเปล่า คือถ้าต้องการคำตอบที่สวยไม่ควรตั้งโจทย์แบบนี้ครับ โอเคมาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนนะครับ ข้อ 8 กำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนจริงบวกที่สอดคล้องกับระบบสมการ x บวก square root 3หารด้วย y ครับเท่ากับ 9 และ y บวก square root 3หารด้วย x เท่ากับ 11 นะครับ โจทย์บอกว่าถ้าค่าของ x หารด้วย y เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว x คูณ y มีค่าเท่าใด โอเคครับ ใครที่พร้อมทำโจทย์แล้ว ลองทำดูก่อนนะครับ ใครที่พร้อมฟังเฉลยแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ โอเค อันดับแรกมีระบบสมการ 2 อันเนาะ อันนี้ข้อเราสมการที่ 1 อันนี้สมการที่ 1 นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ 2 ครับ ข้อ 1 เนี่ย ไอสมการ 1 เนี่ย ผมคูณด้วย y ตลอดทั้งสองข้างของสมการนะครับ ด้วยความที่ x และ y เป็นจำนวนจริงบวก โอเค xy บวก square root 3เท่ากับ 9y ครับ ส่วนข้อ 2 ครับ สมการ 2 ผมคูณด้วย x ตลอดทั้งสองข้างของสมการนะครับ ก็จะกลายเป็น xy บวก square root 3เท่ากับ 11x นะครับ โอเคครับ อันนี้ได้เป็นสมการ 3 นะครับ ผมตั้งชื่อเป็นสมการ 3 อันนี้ผมตั้งชื่อเป็นสมการ 4 นะครับ จะได้ว่า ด้วยความที่9y เนี่ยมีค่าเท่ากับ xy บวก square root 3นะครับ และ 11x มีค่าเท่ากับ xy บวก square root 3นะครับ จะได้ว่า เพราะฉะนั้น 9y เนี่ย มีค่าเท่ากับ 11x นะครับ ทันไหมเพราะว่ามันเท่ากันเนาะ xy บวก root 3เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยย้ายข้างไปหารนะครับ จะได้ว่า x หารด้วย y เนี่ย มีค่าเท่ากับ 9 หารด้วย 11 เอาย้าย y ไปหารนะครับ x หารด้วย y เท่ากับ 9 หารด้วย 11 เนาะ ครับ ทีนี้หลายคนคงจะคิดว่าคงตอบแล้วแหละว่า x y เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่า 9 กับ 11 เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว คงตอบว่า x เท่ากับ 9 y เท่ากับ 11 หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าลองนำ x และ y ไปแทนค่าในนี้ครับ คือมันตรงกับเงื่อนไข x หาร ส่วนด้วย y เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจริงครับ อันนี้ไม่เถียงเพราะหรมของ9และ11เป็น 1 นะครับ แต่เมื่อนำไปแทนค่าแล้วครับ จะได้ว่า ไปแทนค่าตรงๆเลยนะครับ นำ x เท่ากับ 9 และ y เท่ากับ 11 ไปแทนค่าอันนี้แทนเป็นการตอบคำตอบให้ดูก่อนนะครับ จะได้ x บวก square root 3หารด้วย y เนี่ย เท่ากับ x คือ 9 เนาะบวก square root 3หารด้วย 11 ครับยังไงก็ไม่มีทางเท่ากับ 9 ครับ เพราะว่า เนี่ยยังไง 9มันก็ต้องติด square root อยู่ดีครับไม่ว่าจะจัดรูปออกมายังไงนะครับดังนั้นx และ y เนี่ยมันไม่น่าจะมีคำตอบในระบบจำนวน เต็มนะครับเพราะว่าถ้าแทนค่า x และ y เป็นจำนวนเต็มเนี่ย ที่เป็นเต็มบวกนะครับ ยังไงก็ต้องติด square root นะครับอยู่ซึ่งเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับแต่9เนี่ยเป็นจำนวนตรรกยะนะครับยังไงก็ ไม่มีทางที่จะเท่ากันนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าต้องการแก้โจทย์ทำยังไง ก็นำอัตราส่วนเนี่ยไปแทนค่าในสมการนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ x เท่ากับ 9 y เท่า 11 นะครับอันนี้ไม่เป็นความจริงเนาะ อันนี้ผิดอันนี้ใช้ไม่ได้เนาะ นะครับ นำไปแทนค่า ให้เป็นสมการ 5 นะครับ จัดรูปใหม่ก่อน อันนี้จัดรูปได้y เท่ากับ 11 หารด้วย 9x นะครับ อันนี้เป็นสมการ 5 นำ สมการที่ 5 ไปแทนค่าในสมการ 3 นะครับ คือแทนค่า y เข้าไปอยู่ในรูป x นะครับก็จะกลายเป็น x คูณกับ y y ก็คือเป็น11หารด้วย 9x บวก square root 3เท่ากับ 9y y ก็คือ 11 ส่วนด้วย 9x นั่นเองครับ 9 ตัดกันไปครับ จะกลายเป็น 11 หารด้วย 9x กำลัง 2ขออภัยครับ 11 หารด้วย 9 คูณกับ x กำลัง 2 ครับ บวกกับ square root 3มีค่าเท่ากับ 11x ย้ายข้าง 11x ไปฝั่งซ้ายครับ จะได้ x จะได้ค่า x ออกมาจากการแก้สมการกำลังสองแล้วเนาะผมคูณ 9 ต่อสมการก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับ 99 บวกลบ square root เป็น 99 กำลังสอง ลบ 4ac ก็คือ4คูณ11 คูณกับ9 root 3ครับ ทั้งหมดหารด้วย11เอ้ยทั้งหมดหารด้วย 2a ก็คือ2คูณ11นะครับ ทีนี้ y ก็จัดรูปอีกนิดนึงเนาะ y เท่ากับ11หารด้วย 9x นะครับ คูณกับ เป็น 99 บวกลบ square root 99กำลัง2ลบ4คูณ11คูณ9 root 3หารด้วย2คูณ11อาจจะจัดรูปอีกนิดนึงนะครับ ก็11ตัดกันไปเนาะ ก็ดังนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับ 99บวกลบ square root ในพจน์นี้ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย2คูณ9ดังนั้น x คูณ y เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ คือค่าของ x และ y เนี่ยสามารถมีได้2ค่าเนาะแต่ว่าก็ต้องเช็คอีกทีนึงว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนจริงบวกหรือเปล่านะครับแต่ว่า โดยรูปแบบสมการปกติเวลาแยกตัวประกอบ2ข้างครับยังไงคือตรงกลางเป็นลบ แล้วก็ตรงนี้เป็นบวกครับเวลาแยกตัวประกอบ2ข้างครับข้างนึงก็จะเป็น x ลบ something นะครับอีกข้างนึงคูณกับ x ลบ something นะครับยังไงการแยกตัวประกอบเนี่ย ผลออกมาเนี่ย x ก็น่าจะได้เป็นจำนวนจริงบวกอยู่แล้วนะครับดังนั้นด้วยความที่ x เป็นจำนวนจริงบวก y มีค่าเท่า11หารด้วย9คูณกับ x ซึ่ง x เป็นจำนวนจริงบวกนะครับดังนั้น11คูณ9คูณกับจำนวนจริงบวกก็คือควรจะเป็นจำนวนจริงบวกเช่นกันนะครับดังนั้น จึงสามารถหาคำตอบของ x แล้วคูณกับ y เนี่ยได้2ค่าโดยที่ผลคูณออกมาเนี่ย มันไม่ใช่จำนวน ไม่ใช่จำนวนตรรกยะนะครับเป็นจำนวนอตรรกยะเพราะว่าลองคูณออกมาเนี่ยไอ้พจน์เนี้ย มันไม่สามารถถอด square root ดีๆได้ครับเพราะว่ามันยังติด square root 3อยู่ข้างในนะถ้าลองคิดออกมาทดออกมาอีกนิดนึงเนาะนะครับ ก็จะกลายเป็น99กำลัง2ก็เดี๋ยวถอด square root ออกมานิดนึงเนาะ ผมจะดึงตัวร่วม9ออกมานิดนึงแล้วกันครับ ไอ้99กำลัง2ดึงตัวแปรร่วม9มาก็จะเป็น1089นะครับ ลบ44 root 3จะเห็นว่าพจน์นี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแยกตัวประกอบดีๆออกมาได้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามันติด ตัวแปรอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ก็เวลาที่เอามาคูณเนี่ยก็จะกลายเป็นว่า x คูณ y เนี่ยได้2ค่านะก็คือ เขียนเพราะฉะนั้น จัดรูปนิดนึงแล้วกันครับ x คูณ y ก็จะมีค่าเท่ากับy มีค่าเท่ากับ11หารด้วย 9x เนาะ เท่ากับ11หารด้วย 9x กำลัง2ครับ ก็ค่าที่ออกมาก็จะได้เป็น x คูณ y ก็จะมีค่าได้2ค่าเนาะก็จะเป็น ผลนี้กำลัง2เนี่ย99บวกลบ square root แล้วก็ตามด้วยพจน์นี้ครับไอ้พจน์ยาวๆเนี่ย นะครับหรือก็คือจัดรูปมาแล้วก็จะเป็นพจน์นี้นั่นเอง นะครับ ผมเขียนที่จัดรูปมาเลยแล้วกัน แล้วดึง9ออกมาข้างนอกก็จะเป็น3ครับ square root 1089ลบ44 root 3หารด้วย2คูณ11 11ตัดกันไปนิดนึง สุดท้ายก็จะเหลือเป็น2คูณ9เนาะตรงนี้นะครับ อันนี้หายไป เอาผมย้าย9มาไว้ข้างหลังนี้เนาะ อาจจะทอนเศษส่วนอีกนิดนึงครับทอนด้วย3นะครับทั้งบนและล่างเนาะก็จะมีค่าเท่ากับ33บวกลบ square root 1089ลบ44 root 3หารด้วย2คูณ3ก็จะเป็น6นะครับ อันนี้ผมทอนด้วย3ทั้งหมดทางล่างเนาะ3ตัดเหลือ33หายไปนี่เหลือ3 2คูณ3เป็น6เป็นข้างล่างนั่นเองนะครับก็ถ้าจะตอบเนี่ย คำตอบที่ออกมาจริงๆของข้อนี้เนี่ยควรจะตอบเลขนี้นะครับ มันเป็นแนวเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้เนาะแต่ ถ้าต้องการตามเป้าหมายของโจทย์จริงๆอ่ะโจทย์ควรจะเขียนว่า x และ y สามารถเขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ a หารด้วย b ครับ แล้วโจทย์ให้หาค่า a คูณ b นะ อันนี้จบแล้วนะครับก็คือสามารถตอบได้แล้วว่า x ส่วนด้วย y เนี่ยสามารถจัดรูปให้อยู่ในเศษส่วนต่ำคือ9และ11นะครับ ก็คือเป็น a หารด้วย b นั่นเองดังนั้น a คูณ b ก็จะมีค่าเท่ากับ9คูณ11ก็คือ99นะครับแต่ในเมื่อโจทย์บอกว่า x หารด้วย y แล้วหาค่า x คูณ y ครับ ดังนั้นคือมันไม่ต้องมีเงื่อนไข x หารด้วย y เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้แล้วหาค่า x y ซึ่งคำตอบก็จะมี2ค่าเป็น2ค่าอันนี้นะครับ ก็ ข้อนี้ก็อาจจะไม่ใช่ข้อที่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็อาจได้มีการฝึกกระบวนการคิดตรงการจัดรูปตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ